โช้ค PROFENDER นะครับคันนี้นะครับโหลด สอง นิ้วนะครับ อยู่ในเจ้าตัว Everest นะครับสปอร์ตคันนี้หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเอจะพามาดูนะครับ แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือว่ามีกระจังหน้า FORD นะครับทรง Raptor นะครับ มาพร้อมกับไฟสามดวงนะครับ เป็นไฟสีส้มนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเรานะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นครอบนะครับครอบไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตรงตามรุ่นนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Everest นะครับ เป็น All New นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับตัวนี้นะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือว่า นี่เลยนะครับล้อของเรานะครับล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ มาอ่าเขาจะรัดด้วยยางนะครับ all terrain นะครับ เอ ที สอง นะครับลุยได้ทุกพื้นผิวถนนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับตัวนี้นะครับโช้คนะครับ PROFENDER นะครับโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับ ทรงสุรตานนะครับ สีแดงนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และก็ด้านข้างของเรานะครับ มาครอบ ประตูนะครับ ในส่วนของตัวครอบมือจับนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือว่าลูกค้าคันนี้นะครับ ยังคง request เป็นดำเงารอบคันนะครับ เพราะว่ารถดำล้อดำนะครับ แล้วด้านข้างนะครับ ก็มีตรงฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้มีหน้าก็ต้องมีหลังนะครับ ก็คือครอบไฟหน้าและก็ครอบไฟหลังของเรานั่นเองนะครับ อย่างที่บอกเลยเอเวอเรสต์รุ่นนี้นะครับทรงสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวพาชมกันรอบคันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับ รอบคันสำหรับคันนี้นะครับ Everest Sport ธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ของเรานะครับติดตั้งให้กับลูกค้าก็คือว่าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับส่องสว่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มความนะครับ การขับขี่นะครับ ด้วยสมรรถนะตัวรถนะครับ ให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาเจอกันเออีกทีใน อี พี หน้านะครับ เอจะมาดูนะครับว่าชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คันไหนนะครับ ไปกันเลย